สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปดูนะครับห้องของ Millionaire Club ตำแหน่งสูงสุดของผู้นำระดับสูงของแบรนด์โรสโกลด์เรานะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นห้องที่ดีที่สุดในโรงแรมนี้อานันต์รีสอร์ทนะครับผมบอกเลยว่าแพงที่สุดดีที่สุดไปดูกันเลยครับว่าเราเหมาทั้งหมดเลยไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ถึงเวลาแล้วที่คุณจะสร้างเวทีของตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะตัดสินใจ ขึ้นมาเป็นผู้นำผมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า เราคือครอบครัวโรสโกลด์
ตอนแรกแบบ CEO แบบแอปเรานะฮะแล้วบอกว่ามีเซรั่มแค่กระปุกเดียวในโลก แล้วก็ไม่มีให้ตัวแทน แต่วันนี้พิเศษสำหรับแบบทริปพาตัวแทนมาเดินเล่นนะฮะ CEO พาตัวแทนมาเดินเล่นเซอร์ไพรส์กันแบบว่าเอาตัวเนี้ยเซรั่มเนี่ยมาเป็น tester นะครับขนาด 20 ml ให้กับตัวแทน ตื่นเต้นมากๆ แล้วทุกคนในห้องตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยเนี่ย ตอนนี้แบบไปถ่ายกับ CEO กันสนุกสนานมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแบบต้องบอกว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากให้มากันนะครับ มาเจอกันครับ
ตอนนี้หัวใจเต้นตุบๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม CEO บอกแต่เมื่อวานว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ แล้วในทุกครั้งที่เราอยู่โรสโกมา 2 ปีอะค่ะเซอร์ไพรส์ของ CEO ไม่เคยธรรมดา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราลุ้นกันมากว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะโดนเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ไม่เคยซ้ำกันเลยแล้วเราเดาไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ
เล่นใหญ่ตลอดสำหรับ CEO โรสโก
แล้วใจก็สั่นตุบๆๆๆเลยนะว่าจะเจออะไรอีก
ใช่
เซอร์ไพรส์แต่ละรอบนี่ แบบ
เหนือความคาดเดา
ใช่เดาไม่ได้เลย
ไม่เคยเดาได้เลยจริงๆเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่มันต้องสุดยอดเสมออะเนาะ
ถ้าไม่สุดยอดไม่ใช่
CEO โรสโก
ใช่แล้ว
ประทับใจนะคะ มี welcome drink มีแบบมี dance นะคะ มีดนตรีนะคะ แล้วก็
อาหารอิ่มมากครับ
อร่อยมากๆนะคะ รู้สึกประทับใจทุกอย่างเลย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งแม้ว่าจะเป็นทริปแค่เดินเล่นนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าคุณต้องห้ามพลาดเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในเซอร์ไพรส์ครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่เรื่องสารสกัดแล้วก็แพ็กเกจที่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าก็เคยใช้เซรั่มหลาย ๆ ตัวในท้องตลาดนะคะ มันก็ยังไม่มีเซรั่มจนกระทั่งต้องเททิ้งไปไม่ได้ใช้เซรั่มมาอีกนานเลย แต่ของโรสโกเนี่ยพอได้ test ได้สัมผัสได้รู้เรื่องสารสกัดอะไรต่างๆ แล้วรู้เลยว่าเป็นแบรนด์เดียวในไทย แล้วก็เป็นสูตรเดียวที่ต้องใช้แล้วหน้าต้องแพงแน่นอน รู้สึกชอบมากเลยค่ะตอนนี้
เป็นครั้งแรกเลยที่มาเที่ยวกับ CEO ใช่ไหมคะ เป็นทริปของ CEO แล้วรู้สึกประทับใจมากแบบเรือสวยแล้วก็พื้นที่การถ่ายรูปคือดีมาก อาหารการกินพี่ๆเขาดูแลดีมากเลยค่ะ
สะดวกสบายที่สุดค่ะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าเราพบเจออะไรบ้างเนี่ยข้างล่างนะคะ มีทั้งอาหาร มีทั้งเครื่องดื่ม มีห้องน้ำที่มีห้องอาบน้ำด้วย คือทุกอย่างแบบ VIP มากๆ สนุกมากๆเลยค่ะทริปนี้